นี่ค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วคนนั้นดีดครับดีดหายไปเลยนะนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับ Pretty Secret นะครับกับ ซี อี โอ ของเราแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ก็ชื่อเป็กกี้นะคะเป็กกี้ดอนะคะก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
ฮะ
Pretty Secret ค่ะ
อืม
หรือว่าเรียกเรียกสั้นๆว่า ซี อี โอ เป็กกี้ดออ่า
อืม
ค่ะ
Pretty Secret คืออะไรอ่ะขยายความเลย
Pretty Secret ก็คือเป็นเคล็ดลับค่ะ ผิวสวยหน้าใสในสไตล์ Pretty ก็คือหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าทำไม
อืม อืม
Pretty เนี่ยถึงสวยถึงขาวถึงผ่องถึงออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างเงี้ย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เรามีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะ
<laughs> นะครับ
เรามีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะ
นะครับในฐานะนะครับเป็นคนสวยแล้วก็เป็นนักธุรกิจหญิงดีเด่นเนี่ยนะครับของปีนี้ด้วยนะครับรู้สึกยังไงกับรางวัล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซี อี โอ Award ครับ
คือต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเพราะว่ารางวัลนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคืออ่ามีการคัดเลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับรางวัลก็คือต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ
อือหือ อืม
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็จะเอารางวัลนี้ค่ะ
อืม
ไปเป็นกำลังใจแล้วก็ต่อยอดในการพัฒนาธุรกิจกับบริหารองค์กรต่อไปค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านดรที่อยู่ด้านข้างด้วยทำให้เราได้รู้จักสิ่งดีๆกับ Pretty Secret ด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้อายุน้อยร้อยล้านจริงๆ
ครับแล้วก็ ใช่ใช่นะครับระหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับสื่อออนไลน์ของเรานะครับจะได้นะครับมีส่วนร่วมนะครับกับพันล้านในปีหน้าด้วย
อือฮะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
นะนะครับ กับ Super Model Network นะครับกับ Lady Secret ครับ